มาค่ะ มาดูดวงกันเนาะ มาดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถาม ใครมีคำถามมากกว่าหนึ่งคำถามรบกวนส่งของขวัญนะคะ ใครเข้ามาแล้วเชิญเลย ใครเข้ามาแล้วเนาะเชิญเลยค่ะ ขอขอให้กดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เออใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือกดติดตามก็รบกวนติดตามให้เราด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย แล้วเราก็มีคลิปเยอะแยะมากมาย มีหัวข้อเยอะนะ เพื่อนๆเข้าไปเลือกดูได้นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ใครที่เข้ามาใหม่รบกวนกดติดตามให้เราด้วยได้ไหมคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะเพื่อนๆขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ เออมาคุณอะไรเนี่ย คุณเหมียว เรื่องงานเรื่องงานเหรอคะคุณเหมียว คุณเหมียวสามสองเรื่องการงานค่ะ การงานเอายังไงดีคะขอให้ขยายคำถามหน่อยค่ะ ถามเรื่องคู่ครองคนรัก คุณ คุณนฤมลคุณเมย์ถามเรื่องความรักคู่ครอง เอ่อ ขยายคำถามให้เราหน่อยได้ไหมคะ คุณตูนทำไมเขาถึงถามเรื่องของเราจากเพื่อนคนที่รู้จักอยู่เหรอคะ ทำไม ทำไมอะ ทำไมหรอ ก็เขา เขาก็ยัง ยังหวงเราอยู่ไง แต่จากการที่เขาเนี่ยทำตัวไม่ดีไม่น่ารักอะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่โอเคเลย เลือดตาแทบกระเด็น คบซ้อนหรือเปล่า ก็เลย เหมือนกับแบบว่า อ่า เอาตรงๆอะคือคุณไม่ได้ผิดอะไรอะเขาผิดไง เขาก็เลย อยากรู้อะก็แอบสืบได้แต่แอบไง เปิดเผยไม่ได้ เพราะเขาไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้นี่แหละ อืม คุณเอคนที่เรานึกถึงได้ส่องเฟซเราไหม ได้ส่องไหม ไม่ได้ส่องอ่ะ เขาทำงานหนัก อ๋อ เดี๋ยวนะ คุณเอคนที่คุณถามถึงส่องไหม เขาเนี่ยทำงานหนักนะ หลังจากที่เขาทำงานแล้วเขาเหนื่อยเขาเอ้ยเขาพักแล้วเนี่ย เขาถึงจะส่อง ถามส่องไหมส่อง ส่องแล้วก็มีการเหมือนกับให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วยด้วย ช่วยดูสอดส่องไปอีกแรงหนึ่งค่ะ คุณ คุณเมตตา คุณ คุณตุ๊กตา แฟน มีคนอื่นไหม มีไหม ไม่ถึงขั้นมีอะไรเกินเลย แค่แค่คุย เรื่องงานก็ได้ รู้สึกจะเป็นตำรวจไหม ตำรวจหรือไม่ก็ทนายความผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ถือกฎหมายรักษากฎหมาย นั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันโอเคอะ เขาติดต่อสื่อสารกันเรื่องงานค่ะ ไม่คิดมากนะ ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามให้เราเลย กดติดตามให้เราด้วยนะ แล้วก็เรามีคลิป หัวข้อเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะคะ สามารถกดให้กำลังใจเราได้ แล้วกดติดตามเราไว้นะ เวลาเรามาไลฟ์ จะได้ให้เรารับใช้ในการทำนายดวงให้ โอเค น้องเมย์ นี่แหละแบบนี้แหละคำถามแบบนี้ชัดเจนมาก น้องเมย์ถามว่าเขาจะกลับมาไหม ถามว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาไหม ก็มีนะ แต่เขาต้องทำงานอยู่ เขา เขากำลังเครียดเรื่อง เรื่องงานอยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นลูกน้องบริวารด้วยก็ได้ เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ เขาก็อยากมานะ เขาอยากกลับมาแต่มีคนดึงเขาไว้อะ ไม่ให้เขากลับ ตอนนี้นะ ถามว่าเขาอยากกลับมาไหม อยากกลับ แต่ในความเป็นจริงเขายังกลับไม่ได้ น้องแป้ง น้องแป้งถามว่าถ้าย้ายที่อยู่จะเป็นยังไง อยากย้าย ก็ดีนะ ออกมาเถอะ ที่ตรงนั้นน่ะ แล้วย้ายไปก็จะ จะดีนะ จะมีเงินเหลือเก็บอ่ะ จะได้ไปเจอกับเหมือนกับใครอะ ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเพื่อนอะไรเนี่ย เพื่อนฝูงอะไรช่วย support แต่จะมีเรื่องที่ ที่ไม่ค่อยโอเคนะ เดี๋ยวดูดิว่าคุณต้องย้ายอีกไหม อ๋อ เดี๋ยวอยู่ได้ประมาณไม่เกินเจ็ดเดือนน่ะ เดี๋ยวคุณก็ต้องย้ายอีก ถ้าอยู่ตรงนี้ต่อดีไหม อ๋อ มันอึดอัดไง พูดจากันไม่ค่อยดี สถานการณ์ไม่โอเค ย้ายไปก่อนก็ได้ ดีแค่ ดีแค่ห้าสิบห้าสิบเอง ย้ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกประมาณเจ็ดเดือนเดี๋ยวย้ายอีก ถ้ามันอึดอัดก็ไม่ต้องอยู่ค่ะ ย้ายไปค่ะ ย้ายไป สวัสดี คุณคานชา เราอ่านผิดอีกแล้ว คุณคานซา เอ่อ มีคนอิจฉาเราไหม มีไหมเนี่ย มี แต่เขาก็กลับบ้านไป เขาก็ไปปวดหัวเครียดซีเรียสของเขา ช่างเขาเถอะ กลางคืน กลางค่ำกลางคืนเขาก็มาส่องเราอีกก็เบื่อ เขาเหนื่อยเขาก็นอนเองแหละ ช่างเขาเถอะ เราไม่ต้องไปคิดมากตามเขาอะ เขาเป็นอะไรก็เรื่องของเขา คนขี้อิจฉาไง ทำไงก็อิจฉา เขารู้สึกว่าเขาทำยังไงเขาแข่งกับคุณไม่ได้อะ คุณก็ยังสวยอยู่ หรือไม่ก็ยังดูดีมีคุณค่าในตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่าไม่ต้องไปคิดมาก ระวังได้แต่อย่าระแวง นินทาเรื่องอะไร เรื่องผลประโยชน์การงาน เรื่องอะไรอะ เรื่องเจ้านายหรือเปล่า หรือว่าเรื่อง เรื่องเก่าๆ เรื่องอะไรที่แบบ อยากจะขุดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย จริงมั่งไม่จริงมั่งอะ คือ คือก็อยากจะทำลายชื่อเสียงเราอะไร เรื่องอะไรมองว่าเรื่องเกี่ยวกับการไปโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ไหม เจ็บป่วย หรือเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรมากวะเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก เขาจะเป็นอะไร เขาจะว่าเรายังไง ก็เรื่องของเขา ไม่มีใครอยากเห็นเราดีเราเด่นเกินเขาหรอกค่ะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักนะ โอเค เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจบไลฟ์ไว้แค่นี้นะ กดติดตามเราไว้นะคะ วันนี้มองเหมือน อ๋อ น้องนูราเนี่ยหายไป สองสาม เดือนแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอจบไลฟ์ไว้แค่นี้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีมีเงินใช้ตื่นขึ้นมาก็พบเจอแต่เรื่องที่ดีๆ สุขสมหวังนะคะ บ๊ายบาย